เอาเลยครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยนะครับ ซึ่งเป็นที่เคารพรักของผมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในเกม ARK Survival Evolved เช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็อาจจะลงคลิปน้อยไปนิดนึง คือว่าผมติดธุระนะครับ ก็เลยต้องเดินทางไปที่ต่างจังหวัด แต่ก่อนที่จะไปก็ได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ เรียกได้ว่าถ่ายกันทั้งวันทั้งคืนเลย เพื่อให้ทุกๆคนนะครับได้มีคลิปดูแก้เหงานั่นเอง ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีคลิปเด็ดมาฝากกันด้วย เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่คลิปเด็ด ตัวเด็ดนะครับซึ่งไอตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Nexus DoDoRex นั่นเอง อัปเดตมาได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูมันกันเลยดีกว่า ว่ามันจะมีหน้าตาเป็นเช่นไรครับ วิธีที่ใช้ในการ summon ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เรามาในส่วนของ ACA Dino Summon นะครับ แล้วก็ผลิตออกมา ตอนนี้มันจะมีหลาย ๆ อย่างนะครับที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็มีบางส่วนที่จะหายไป ตอนนี้ที่หายไปก็จะมี Legendary Wyvern นะครับที่เราได้เคย summon เอาไว้ครับ แต่ว่าจะมีตัวใหม่เพิ่มเข้ามานะครับเป็น Omega ด้วยจะมี Omega Penguin นะครับ Matrix แล้วก็จะเป็น Omega Frog นะครับ Omega Doedicurus นะครับผม Omega Beaver แล้วก็ Omega Ankylo นะครับ 5 ตัวนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจับได้หรือเปล่า แต่ว่าสำหรับวันนี้นะครับ เราจะเอาเป็นโดโดเล็ก Nexus ก่อนแล้วกัน craft มาก่อน1กล่องนะครับ เดี๋ยวตัวที่เราจะใช้ไปก็จะเป็นในก๊อตเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไอ้พวก Nexus นี่บอกได้เลยว่า เป็นตัวที่ตีแรงแบบสุดๆอ่ะ อาจจะตีผมทีเดียวตายก็ได้ครับ โอเค ตอนนี้กล่องของเราพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปหาพื้นที่ในการ summon มัน รอบนี้อาจจะต้องไปไกลนิดนึง ตัวนี้ใช้ก๊อตหรือเปล่า โอเค ใช้ก๊อตนะครับ ไปก๊อตไปกับพี่ไปลุยกันดีกว่า ไอ้ก๊อตเนี่ยเป็นตัวที่เจ๋งที่สุดในบ้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ครบสูตร เมื่อ part ที่แล้วเรามา summon ตรงนี้แล้วก็จับตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวหมี ไอหมีตัวนี้น่าจะเป็นหมีที่ summon นะครับ <laughs> ว่ายกลับไปที่บ้านอยู่เนี่ย เพราะว่าไอตัวหลักนี่ผมเอาไปเก็บแล้วนะครับ ไม่น่าจะใช่ ผมเรียกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง เป็นแค่ลูกสมุนเท่านั้น เดี๋ยวเราจะวิ่งมาทางด้านนี้นะครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนพื้นที่ในการ summon ดีกว่า เดี๋ยวขอขึ้นฝั่งให้ได้ก่อน เฮ้ยทำไมตรงนี้มันขึ้นไม่ได้เนี่ย โอเค ขึ้นมาแล้วครับ ไปก๊อตไปเผาสักรอบนึงดีกว่ามั้ง จัดไป ไม่ค่อยได้ออกมาเล่นกันนานแล้ว คิดถึงความตายกันหรือเปล่าไดโนเสาร์ทุกคน จัดไปมา ตายน้อยเกินไปไหม วิ่งไถไปก๊อตลุยไป เดี๋ยวผมจะขอเข้าไปเผาในป่าเมซอนสักรอบนึงครับ อันนี้อะไรเนี่ย Explorer หรือเปล่า ใช่เลยนะครับ Apex กบนี่รู้สึกว่าจะเยอะเกินไปไหม เผาให้หมด เผาให้หมด เผาให้ตายให้หมด โอ้โห โคตรเพียบครับ ดูจากชื่อกันได้เลย จัดไปจัดไปเอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้เรียบโอ้โหสะใจนี่แหละมันต้องเจอกับพี่ก๊อตนี่แหละไอ้กบพวกนี้ ไม่งั้นไม่หมดง่ายครับดูดิเพียบไปหมดเลยเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า100ตัวนะครับ ฆ่าไปฆ่าไปฆ่าให้หมดเอาให้ตายเคลียร์พื้นที่ก่อน เดี๋ยวจุดที่จะ summon ผมว่าน่าจะเป็นด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะกระโดดขึ้นด้านบน กระโดดถึงหรือเปล่าผมยังไม่รู้นะ ไอ้กบนี่ยังเข้ามาไม่เลิกกันเนี่ย จัดให้เป็นกบย่างให้หมดย่างไปเอาให้ตายเอาให้ตาย ขอสัก1 นาทีครับในการฆ่ากบ ไม่เกินนี้แน่นอน โอเคคิดว่าประมาณนี้น่าจะเคลียร์นะครับเดี๋ยวเราจะใช้กล่องแมทริกกันเลยดีกว่า สถานการณ์น่าจะสงบเรียบร้อยแล้ว โอเคเรียบร้อยครับ ตอนนี้มีม่านบาเรียนะครับเกิดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราจะกระโดดขึ้นด้านบนเลยครับผม เราจะเฝ้ารอแล้วก็ยิงมันจากตรงนี้อลิดากอนนี่อย่าเก๋าอย่าเก๋ากับพี่น้อง ตรงนี้คงไม่มีใครวุ่นวายแล้วใช่ไหม ลิงเจ็ดสีหรือเปล่าจัดไปก่อน เข้ามาเข้ามา มีตัวจับมาลุมอีกไหมไม่มีใช่ไหมจัดไป ตอนนี้รู้สึกว่าโดโดเล็กยังไม่เกิดนะครับ summon ค่อนข้างจะนานนิดนึง เดี๋ยวจังหวะนี้ก็เฮ้ยเดี๋ยวใครถีบกูลงมาโอ้โห ว่าจะกระโดดลงมานิดเดียวจะรอดหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้มันออกมาแล้วนี่ โอเคมันอยู่ทางด้านนู้นนะครับทีนี้ขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้โหผิดแผนนะครับผิดสูตรนิดนึงกระโดดไกลไปหน่อย เดี๋ยวต้องหาทางขึ้นก่อน ขึ้นทางนี้ได้หรือเปล่า น่าจะได้อยู่มั้ง คือถ้ายืนบวกนี่ไม่ได้แน่นอนครับมันน่าจะตีผมประมาณสักทีสองทีตาย ผมจะต้องวิ่งอ้อมไป น่าจะได้อยู่มั้ง เฮ้ยทำไมมันหาทางขึ้นยากอย่างนี้ ตรงนี้ก็เจอแต่กบ มันเหมือนจะมีภูเขาลูกนี้นะครับกันผมเอาไว้อยู่ โอ้โหผมต้องว่ายน้ำไปเหรอเนี่ย แล้วนี่อะไรตีกันแบบโนเนียนะครับเสียงร้องโหยหวนกันเลยทีเดียว ทางนี้น่าจะมาได้อยู่มั้ง คิดว่าได้ครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นทางด้านนี้เลยครับผม ไอ้กบพวกนี้คงไม่ยุ่งกับผมแล้วมั้ง เดี๋ยวเราจะวิ่งฝ่าจากตรงนี้ไปนะครับ น่าจะมาถูกทางไหมเนี่ย ถูกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องพยายามมองหาไอ้ก๊อตก่อนนะครับ ฝั่งนี้ไหมฝั่งนี้ไหม โอเคตอนนี้ผมเห็นไอ้ก๊อตนะครับลางๆแล้ว เดี๋ยวต้องเดินดีๆระวังตก ทำไมตัวละครผมนี่มันวิ่งไวกว่าเดิมเนี่ย เหมือนเลเวลมันจะเพิ่มนะครับตอนแรก302กลายมาเป็น502เหมือนรอบก่อนนะครับก่อนที่มันจะ reset แต่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร โอ้โหดูมาอีกทีนึงครับ มีลูกสมุนเป็นโดโดเล็กจิ๋วนะครับเพียบเลย โคตรโหดโคตรโหด เดี๋ยวลองพายก๊อตลงไปด้านล่างนะครับเพื่อดูพลังโจมตีมันหน่อยดีกว่ามั้ง ว่ามันจะตีแรงหรือเปล่านะครับผม เข้ามาเข้ามาเข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลยจัดไปจัดไป เป็น Nexus minion นะครับจัดไปหนูพี่นี่ของจริงของแท้น้องเข้ามาเข้ามา กัดตัวเราทีนะครับ Nexus อาละวาดใหญ่เลย เดี๋ยวตอนนี้ต้องล่อมันมาก่อน เข้ามาเข้ามามาทางนี้มาทางนี้น้อง ตามพี่มาตามพี่มาเลย อุ้ยกัดติด skill ลูกฟันนะครับทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลย ไอ้ก๊อตเสียเลือดแบบรัวๆเลยกระโดดขึ้นด้านบนก่อน โอเคมุมนี้น่าจะได้อยู่มั้ง รอบนี้ไม่ร่วงเลยครับ เวลาจะลงจากที่สูงนี่ต้องแบบหันหน้านะครับให้พ้นเหวก่อนโอเค มุมนี้แหละได้อยู่ครับผม จัดไปจัดไป ตอนนี้ยิงโดนไปแล้วนะครับ สังเกตจากลำแสงสีเขียวกระโดดยิงกระโดดยิงไป เอาให้สลบไม่โดนไม่โดน มาดิมาได้อยู่เฮ้ยติดไฟโดนเหรอโอ้โห นี่ขนาดอยู่ที่สูงยังโดนนะครับ เฮ้ยแต่ว่าไม่เท่าไหร่นี่ รู้สึกว่าไอหมีจะ damage แรงกว่านะครับพลังไฟมันจะเสียเลือดเรื่อยๆ ไม่ถือว่าโหดมาก แต่ถ้าพลังกัดก็ไม่แน่ เหมือนมันจะใกล้สลบหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะครับเดี๋ยวให้ก๊อตตามมาด้วยเพื่อความชัวร์ โอเค ทีนี้ก็วิ่งตามไปเลยครับผม มานี่มานี่มาทางนี้มาทางนี้น้องยิงไป ยิงไป หยุดหยุดหยุดโอ้โหมันไม่ยอมหยุดนะครับวิ่งไวมากครับผม ตามยิงไปตามยิงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใครตายเนี่ย โลโลตายนะครับ โดนเป็น Nexus minion ฆ่าตาย โอเคก็จัดการมันก่อน จัดการลูกน้องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไอ้ตัวแม่เหลือไว้ ผมต้องไปไล่ตัวแม่ก่อนโอ้โหหลับยากใช้ได้เนี่ย เหมือนจะหลับยากกว่าพี่หมีอีกนะครับ แล้วก็วิ่งไวมากๆด้วยเนี่ยตามไม่ค่อยทันเลยยิงต่อไปยิงต่อไป แต่ว่าตอนนี้มันไม่ตีผมแล้วนะครับได้อยู่ได้อยู่ยิงไป ยิงโคตรยากเลย ล่วงไหมล่วงไหม ยังไม่ล่วงนะครับได้ยินเสียงงูด้วยแต่ว่าไม่สนใจ เรียบร้อยครับผมโอเคเคลียร์ เมื่อกี้งูอยู่ไหน เดี๋ยว ต้องระวังงูให้ดีนะครับ สงสัยผมจะหูแว่วนะทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาใส่เป็น Alpha Species กันเลยครับผม งูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรจะมาก็มาไปไม่สนใจแล้ว จัดไปครับเรียบร้อยครับ ใช้ลูกเดียวอยู่เลยครับผม ค่าพลังเมื่อกี้เท่าไหร่เนี่ยเหมือนจะเยอะเลย ขึ้นมาดูก่อนนะครับ มีเลือดอยู่ที่3ล้านนะครับ168,000โอ้โห damage อยู่ที่ 1,000 นะครับ185 speed 100% นะครับ โอ้ stamina กับน้ำหนักนี่มาหลักหมื่นหลักแสนกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดเลยนะครับ ผมดูแล้วไซส์จะใหญ่กว่าไอ้ก๊อตนิดนึงนะใช่หรือเปล่าเนี่ย แต่มีลักษณะอาการเดินติดต้นไม้นิดนึงครับผม แต่ว่าไม่ใช่ปัญหา โอ้พี่กบมาวุ่นวายนะครับก่อนเลย พอมาเทียบไซส์กันก็ตัวใหญ่กว่าไอ้ก๊อตนี่ครับ ที่ขนก็จะเหมือนกับไอหมีรอบที่แล้วล่ะเป๊ะๆเลยครับ โอเคทีนี้ก็มาทดสอบนะครับการบังคับกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง การคลิกซ้ายนะครับเป็นการกัดธรรมดาครับผม การคลิกขวาเป็นพลังไฟที่ออกมาลักษณะคล้ายๆกับเป็นควันนะครับเท่ๆส่วนการกด C นะครับเป็นพลังไฟแล้วก็เรียกลูกสมุนมาด้วยโอ้โหเจ๋งจัดการเลย มีลูกเทพนะครับตามเรามาเพียบ ลุยเลยลุยเลยลุยเลยลูกพ่อฆ่าให้หมดเอาให้ตายมาดิรอบนี้มาเป็นแก๊งเว้ย สะใจแน่นอนจัดไปจัดไป ไอ้ก๊อตเอาแค่ตามมาอย่างเดียวนะครับไม่ต้องยุ่งผมวิ่งถ่ายอย่างเดียวถ่ายอย่างเดียวมาให้หมดมาให้หมดดิจัดไปจัดไป นี่ค่าพลังเดิมๆนี่สามารถฆ่าพรามอัลฟาโดโดได้ภายในพริบตานะครับลุยไปโอ้โห ลูกเรานี่สุดยอดอะโคตรรู้งาน ตามพ่อมาลูกตามพ่อมา เดี๋ยวไปทางด้านนู้นต่อเลย ข้อเสียตอนนี้รู้สึกว่าจะเลี้ยวยากนิดนึงนะครับนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร ไล่กัดไปไล่กัดไป โอเคก๊อตก็ตามมาอยู่นี่หว่า ผมว่าเราน่าจะให้ก๊อตอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่าจะไปเก็บยากนิดนึง โอเคก๊อตรอพี่อยู่นี่แหละ เดี๋ยวพี่จะพาชุดนี้ไปนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวสั่งลุยคอยาวด้านหน้าเลยครับผมไปเลยลูกพ่อจัดการมันฆ่ามันให้ตายลุยไป เรียบร้อยครับด้านขวากระจุยไปก่อน รู้สึกว่าเวลาลูกเราฆ่ามันจะไม่ขึ้นชื่อนะครับ มันอาจจะตายด้วยพลังไฟก็ได้จัดไปเรียบร้อยครับผม กว่าเราจะไปถึงที่บ้านก็น่าจะเลเวลตันพอดีนะครับ เดี๋ยวทำไมพรามอัลฟาโดโดตัวนี้ถึงไม่ตายเนี่ยจะเอาเหรอจะสู้เหรอ เจอลูกเทพก็แล้วกัน ทำไมลูกเทพไม่มาเดี๋ยวก่อน เหมือนลูกเทพจะติดบั๊กนะครับอยู่ทางด้านนี้แน่นอนเลย ผมต้องกลับมาตามลูกเทพก่อน ถ้าเกิดว่ามันไม่ตามมานี่ผมจะเสกตัวใหม่ไม่ได้นะครับ อยู่ไหนอยู่ไหน เอาเฮ้ยหายเลยลูกเทพ โอเคอยู่ด้านนี้เฮ้ยมีหินใครปามาเนี่ย มันกำลังตีกับลิงล่องหนหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหมโอเคกัดมั่วไปก่อนกัดมั่วไปก่อนพวกเราลุยไปจับไปมา เข้ามาดิเข้ามาดิ ตอนนี้ผมเห็นพลังไฟอยู่นะครับ พลังไฟก็คือตัวมันแน่นอนจัดพลังไฟไป พ่นไฟรัวๆตายไหมไม่ตายด้วย แสดงว่าอึดใช้ได้นี่ลิงตัวนี้ ลิงเอเลเมนตอนนี่บอกได้เลยว่าเลือดเยอะใช้ได้เลยครับยังไม่ตายเลยครับผม กัดไปกัดไป เร็วๆๆพวกเรา มาลุมมันทางด้านนี้ เหมือนทางด้านนู้นจะไปตีตัวอะไรอยู่สักอย่างนะครับ เฮ้ยทำไมลิงบอสตัวนี้มันตายยากจังวะเนี่ย ไม่ยอมตายง่ายนะครับผม กัดไปกัดไปโอ้โหไม่ตายอีกเหรอ นี่ขนาด damage รุนแรงขนาดนี้ยังไม่ตายเลยเรียบร้อยครับลูกสมุนเราหายไปแล้วเรียกมาใหม่เรียกมาใหม่เร็วออกมาช่วยกัน จัดการจัดการ รอบนี้แหละได้เวลาลุมนะครับแบบเต็มพิกัดแล้วกัดไปกัดไป โอ้โหไม่ตายว่ะ อะไรมันจะอึดขนาดนี้พวกเรา ฆ่ามันฆ่ามันเลย ผมว่ามันต้องเป็นอมตะแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวข้องใจครับ ในเมื่อมึงตายยากขนาดนี้มึงต้องเจอกับลูกพี่ก๊อตหน่อย รอแป๊บรอแป๊บ ไม่รีบไม่รีบ ก๊อตอยู่ใกล้ๆพอดีครับ ตอนนี้ speed ผมนี่คูณ2จากเมื่อ part ก่อนเลยครับผมไม่น่าจะมีใครวิ่งตามผมทันแล้วแหละ ไหนอยู่ไหนใครเรียกก๊อตอยากเจอใช่ไหม จัดให้ได้นี่ตายชัวร์ครับผมทีเดียวอยู่โอ้ยังไงก๊อตก็เทพกว่า ใช้แค่นี้พอเอาเลยครับตอนนี้ผมก็กลับมาถึงที่บ้านเลยครับทีนี้ก็ได้เวลามาทดสอบ damage ให้กับเจ้า Nexus DoDoRex ตัวนี้ก็แล้วนะครับเริ่มจากการกัดนะครับอยู่ที่ 328,529 นะครับเรียกได้ว่าแรงกว่าที่ผมคาดเอาไว้ประมาณ 100,000 กว่าๆนะครับทีนี้ก็พลังไฟครับ พลังไฟก็ยังคงไม่สามารถ test ได้เหมือนเดิมนะครับซึ่งก็เป็นปกติอยู่แล้วไม่เป็นไร ทีนี้ก็ได้เวลานะครับมาอัพค่าพลังกันให้สุดกันไปเลยดีกว่า เดี๋ยวจะเริ่มจาก damage ก่อนเลยครับ ผมจะลอง damage ไปที่ประมาณสัก 100,000 ก่อนแล้วกันนะครับ ถึงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย น่าจะถึงอยู่มั้ง ตัวนี้ speed มาเดิมๆก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าไม่ได้ไวอะไรมากมายเดี๋ยวอาจจะต้องอัพไปอีกประมาณสัก150ตอนนี้ damage อยู่ที่ 100,000 นะครับ 1,687 นะครับ speed ต้องการที่150โอเคที่เหลือก็จะเป็นเลือดไปนะครับ เลือดของเราตอนนี้นะครับผมอัพมาที่311ล้านนะครับ 97,600 นะครับที่เหลือก็จะเป็น damage นะครับ อัพให้ตันกันไปเลย damage ของเราตอนนี้นะครับมาตันอยู่ที่ 158,575 นะครับทีนี้ก็ได้เวลานะครับมาทดสอบกันแล้วว่าจะรุนแรงหรือเปล่า อยู่ที่43ล้านนะครับ 957,000 นะครับ172โอ้โหเรียกได้ว่าค่อนข้างจะแรงนะครับทีนี้ก็ไปต่อที่เกาะคาโน่เลยดีกว่านะครับผม รับรองว่าเกาะคาโน่นี้เละแน่นอน ส่วนชื่อของมันนะครับผมตั้งไว้ว่า Devil นะครับ จะแปลได้ว่าปีศาจหรือว่ามารก็ได้ครับมีเทพก็ต้องมีมารใช่ไหมมี God ก็ต้องมี Devil ลุยไป เดี๋ยวเราจะเรียกลูกสมุนของเราออกมาด้วยนะครับ โอเค ลูกเทพออกมาเลยขอเรียกว่าลูกเทพแล้วกันจะเรียกว่าลูกมารก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่มังกรมังกรฆ่ามันฆ่ามัน เรื่องนี้ไม่ต้องถึงมือพ่อน้องจัดไป มาดูกันว่าลูกเรานะครับจะสู้กับมังกรได้หรือเปล่า มังกรตัวนี้เป็นมังกรเทพเลยนะครับผม จัดอยู่ในเกณฑ์แบบกึ่งๆกับพวกหลอดนั่นแหละ โอ้โหไม่ตายว่ะ ดูเหมือนว่าลูกเราจะตีไม่เข้านะครับ สงสัยเราจะต้องลุยเองเฮ้ยเดี๋ยวไปโดน Titan God มึงตายแน่นอนมาแล้ว เร็วเร็วเร็วกระทืบมันกระทืบมัน Titan God มาแล้วครับผมอ้าวเรียบร้อย ตายด้วยลูกเรานะครับ แสดงว่าฆ่าได้อยู่ แต่อาจจะใช้เวลานานสักนิดนึง สรุปเลยก็คือว่า Titan God นี่กระทืบวืดเลยครับด้านหน้านี่แมนติคอจัดไปก่อนกระจุยไปครับตายกลางอากาศเลยครับผม ลิงบอสเหรอกลับไปมาเอาให้ตายหมดเอาให้ตายให้หมดเอามาได้เลยเอามาได้เลยดูเหมือนว่าวันนี้เกาะคาโน่จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมก็วนมารอบที่2นะครับผม หายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้เนี่ย สงสัยจะต้องมาเคลียร์ทางฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งนี้มีทีเล็กอยู่จัดพลังไฟดูนี่โดนหรือเปล่าโอ้โหไม่โดนเหรอหรือว่าโดนแล้วไม่ตาย ผมว่าน่าจะไม่ตายมากกว่านะครับแสดงว่าพลังไฟนี่จะทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่รุนแรงเท่าไหร่กลับไปกลับไปเอาให้ตายหมด มันจะแตกต่างกับไอ้ก๊อตตรงที่ว่าไอ้ก๊อตนี่พลังไฟ damage แรงมากๆนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าบนเกาะคาโน่จะไม่มีอะไรเลยครับเดี๋ยวเราลงไปลุยในน้ำกันต่อดีกว่านะครับผมโอ้โหในน้ำวันนี้เพียบเลย โมซาซอร์นะครับกับเมกาโลดอน แต่หลักๆเลยจะเป็นโมซาซอร์นะครับผมเข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลยเดี๋ยวรอให้มันเข้ามาเยอะๆก่อนนะครับ แล้วลูกสมุนของเรานี่หายไปไหนหมดก็ไม่รู้เนี่ย กัดไปกัดไปกัดได้กัดไป ทีนี้ตาพี่มั้งนะน้องจับไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับตายยกจอครับผม เข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลยอีกสักหนึ่งดอกไปมาตาย เมื่อกี้เหมือนจะมีไออะไรแบบสีเขียวๆด้วยก็ไม่รู้ครับ ผมกัดธรรมดาไม่รู้ติดไอได้ไงโจมตีไปโจมตีไป โอ้โหที่มาเมื่อกี้นะครับเยอะๆที่เราเห็นนี่ตายหมดภายในพริบตานะครับ อุ้ยด้านนี้ยังมีอีก ผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่าประมาณ50ตัวนะครับโอเคลุยไปลุยไปกล้ามันได้หมดเลยดีวิลลุยไปจัดหนักจัดเต็มกันไป มีแชมเปี้ยนนะครับอีรัสโบซอรัสด้วยหรือว่าแชมเปี้ยนเนสซี่นั่นเอง เข้ามาเข้ามาพลังไฟดูบ้างดิ รู้สึกว่าพลังไฟนะครับจะไม่สามารถฆ่าเอ็กพลเลอร์โมซาซอร์นะครับต้องกัดธรรมดาถึงจะอยู่ แล้วก็มีอควอเรียนมินเนี่ยนด้วยโอ้โหมาเยอะมาเยอะมากจัดไปหนึ่งชุดยังไม่หมดนะครับผมเข้ามาเลยเข้ามาเลยอีกสักหนึ่งทีตายหมดไหมหมดไหม เหลืออีก2ตัวใช่ไหมเรียบร้อยครับผมเคลียร์ โอ้โหสุดยอดเลย มาเยอะที่สุดตั้งแต่ผมเคยลงมาในน้ำนะครับนี่ยังไม่หมดเลยนะครับผม ไม่น่าจะต่ำกว่าประมาณ200ตัวขึ้นไป เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องแบบโอ้โหผมลอยฟ้าแล้วผมจะมาหามินเนี่ยนเนี่ยลูกสมุนเรา ขนาดลอยฟ้าขึ้นมาดูด้านบนนี่ยังไม่เจอเลย แล้วมันหายไปไหนวะ ถ้าเกิดว่าเราหามันไม่เจอเราจะไม่สามารถ summon มันได้นะครับ เดี๋ยวจะลองอีกสักรอบนึงดีกว่าทำไมมันลอยไกลเหลือเกินเนี่ย แล้วก็มีบัตรมาเทอร์มาเกิดอีกนะครับ ตัวนี้รอบแรกไม่เจอมาจากไหนจัดไปหนึ่งทีครับเลเวล 1,000 ครับผมโอเคครับคิดว่าตอนนี้เกาะคาโน่น่าจะเคลียร์แล้วครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับและนี่ก็คือแมตช์แรกนะครับทีเล็กเลเวล 100,000 นะครับจำนวน100ตัวนะครับผมปะทะกับโดโดเล็กมานะครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย ให้โจมตีก่อนเลยสบายๆนะครับชิวๆครับผม ลุมพี่เข้ามาลุมพี่เข้ามา ต้องให้มันเข้ามาทั้งหมด100ตัวนะครับจะได้มัน เข้ามาเลยซ้ายขวาหน้าหลังจะได้จัดทีเดียวเลย เดินเข้ามาเดินเข้ามา เดินต้อนเข้ามาเลย โอเคตอนนี้เลือดเราเริ่มจะลดแล้วนะครับ แต่ว่ายังได้อยู่ จัดมาจัดมา สบายสบายนะครับชิวๆครับผม เป็นการต้อนเข้ามาที่แบบโคตรเยอะ ลองจัดดูบ้างดิหนึ่งทีนะครับทีแรกนี่เลือดออกนะครับผม ทีที่สองนี่กระเด็นไป ตายนะครับลอยแบบไกลมากจัดไปจัดรัวๆนี่กระเด็นหมดกระเด็นหมดน้องทีนี้ตาพี่บ้าง เดี๋ยวเรียกลูกสมุนมาด้วยนะครับลูกสมุนรู้สึกว่าจะมีปัญหาเรียกมาไม่ได้นะครับไม่เป็นไรพี่ลุยเดี่ยวก็ได้น้องกัดไปกัดไปเอาให้ตายให้หมด100ตัวนี้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับสบายๆ กัดประมาณตัวละ 1-2 ทีนะครับ บางตัวก็อาจจะ3ถ้าเกิดว่ามันมารุมเยอะๆนะครับผม ยังไม่หมดนะครับด้านนี้มีอีกครับผมกัดไปกัดไปเอาให้ตายลุยไปเดวิลจัดแตกจัดเต็มไป รู้สึกว่าด้านบนนี้ยังมีอีกเยอะเลย เดี๋ยวขอขึ้นไปฆ่าด้านบนก่อนเข้ามาเข้ามานี่ มาตีกับพี่ดีมากระเด็นไปเอาให้ตายเอาให้ตายหมด หมดไหมหมดไหม เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับรู้สึกว่าจะยังไม่หมดนะครับผม ด้านล่างยังมีอีกประมาณ3ตัวกัดไปกัดไปตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับกัดไปครับผมปิดฉากนะครับแมตช์แรกโอ้โห100ตัวนี้ฆ่าได้แบบสบายๆมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันตีเราไม่ค่อยเข้าด้วยครับผมเลือดจาก311ล้านนะครับเหลือที่291ล้านเสียมาแบบน้อยมากๆเลยสำหรับแมตช์แรกโอเคครับทีนี้ก็ไปลุยแมตช์ที่2ต่อเลยครับผมเอาเลยครับผมและนี่คือแมตช์ที่2นะครับสไปโนเลเวล100ล้านนะครับจำนวน1ตัวนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะสามารถทำให้มันตายได้ง่ายหรือเปล่านะครับเริ่มจากการกัดก่อนเลยครับผม ดูเหมือนว่ามันยังชิวๆอยู่นะครับเจอพลังไฟไปต่อโอ้โหกัดแรงมากมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้แหละถึงจะเจ๋ง กัดโคตรแรงนะครับ มันมีเลือดอยู่ที่ 1,800 กว่าล้านนะครับ เวลาเรากัดมันนี่มันจะปลิวนะครับผม สู้ไปสู้ไป ตอนนี้ต้องใช้เทคนิคนิดนึงกัดโคตรแรงกัดโคตรแรงจริงๆโอ้โหแต่ละทีของมันนี่แบบสุดยอดมากมายครับ ตอนนี้เราก็เกือบตายแล้วนะครับผมสู้ต่อสู้ต่อเร็ว น่าจะพอไหวอยู่มั้งกัดไปกัดไป ต้องมีการโยกเข้าโยกออกนะครับไม่งั้นเราตายแน่นอน อาจจะดูตัวเล็กจิ๋วนะครับแต่ว่า damage โคตรแรงมากโจมตีไปโจมตีไปเอาให้ตายเอาให้ตายอย่าหนี อย่าหนีไอ้น้องจัดพลังไฟไปจัดพลังไฟไป มา ฆ่ามันฆ่ามันอย่าปล่อยมันหนีไปได้ตอนนี้เลือดมันออกแล้วครับผมแต่ยังไม่ตายยังเหนียวอยู่ตามไปฆ่ามันตามไปฆ่ามัน รู้สึกว่าพลังไฟนี้จะดีกับตัวที่เลือดเยอะๆนะครับ กัดต่อกัดต่อเรียบร้อยครับตายไป โอ้โหเรียกได้ว่าเล่นเราล่อแรกเลยทีเดียวนะครับสำหรับแบบนี้ ถือว่าโหดใช้ย่อยเลยเลือดจาก311ล้านนะครับเหลือแค่69ล้านนะครับ200,000 กว่าๆเท่านั้นเองครับโอเคทีนี้ก็ไปลุยแมตช์ถัดไปต่อเลยครับผมเอาละครับแมตช์ถัดไปครับไจแกโนซอรัสเลเวล100,000นะครับจำนวน50ตัวนะครับผมปะทะกับโดโดเล็กแมนให้กัดก่อนเลยเพื่อนกัดมากัดมา สบายสบาย เลือดตอนนี้ลดลงมาประมาณ 25% นะครับตามพี่บ้างน้องกระจายเลยครับกระจายยกวงยังไม่หมดใช่ไหมกัดไปกัดไปมาเดินเข้ามาเลยมาเอาให้ตายให้หมดเอาให้เกลี้ยง โอ้โหเรียกได้ว่าแบบ damage มันนี่ทำให้เลือดเราลดฮวบเลยนะครับ ตอนนี้เลือดผมเหลืออยู่ประมาณสัก 40% ได้กัดไปยังไม่หมด น่าจะเหลืออีกประมาณ10ตัวไล่ฆ่าไปโอ้ด้านนี้มีอีกนี่ แสดงว่าเกิน10นะครับกัดไปกัดไปเป็นการเรียกมาที่แบบค่อนข้างเยอะๆนะครับปกติผมจะเรียกมาแค่ประมาณ20ตัวเท่านั้นเองรอบนี้จัดเต็มกันไปเลยครับที่50ตัวสบายสบายน้อง คิดว่าน่าจะเคลียร์แล้วครับสำหรับแมตช์นี้โอเคเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปลุยกันแมตช์ถัดไปต่อเลยครับผมเอาเลยครับแมตช์ถัดไปครับ Warden Giganotosaurus นะครับเลเวล 6,000 จำนวน3ตัวนะครับปะทะกับโดโลเล็กมานะครับผม รับรองว่าแมตช์นี้โหดแน่นอนจัดก่อนเลยจัดก่อนเลยมาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยโอ้โหกัดแบบโจมตีรัวๆนะครับตอนนี้ค่าสลบขึ้นมาแบบโคตรเยอะเลยลุยไปลุยไปแลกมา เราต้องชนะเราต้องชนะเร็วเร็วเร็วต้องฆ่ามันก่อนที่เราจะสลบนะครับผมกระจุยหรือเปล่าเดี๋ยวเรียบร้อยครับผมเปียการแหลกไปนิดนึงแต่ไม่ใช่ปัญหาตัวสุดท้ายสู้ไปสู้ไปแล้วอีกนิดเดียว ตอนนี้เลือดเสียมาประมาณต่ำกว่าครึ่งเลยครับกระจุยไหมเรียบร้อยครับเรียกได้ว่าตัวสุดท้ายนี่หน้าหงายเงิบกันไปเลยทีเดียว มีบัตรมาเธอร์มาด้วยของใครเนี่ยกระจุยไปก่อนมาจากไหนก็ไม่รู้ไม่ได้รับเชิญถือว่าเป็นการแถมไปนะครับโอ้โหเลือดล่อแร่มากจาก311ล้านนะครับเหลือแค่36ล้านนะครับ400,000 กว่าๆเท่านั้นเอง โอเคครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปลุยกันแมตช์สุดท้ายกันต่อเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับผมและนี่คือแมตช์สุดท้ายนะ Warchief จาก Mythic นะครับเลเวล 6,000 จำนวน2ตัวนะครับปะทะกับโดโดเล็กบานเข้ามาเลยจัดไปจัดไปมาดิมาจัดพลังไฟรัวๆเข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ้โหกัดแรงมากครับผม แต่ว่าเวลาเรากัดมันมันจะปิวนะครับก็เลยทำให้เราสู้ง่ายหน่อย สบายสบายน้องสบายสบาย นี่ถ้าเกิดว่าไม่โหดจริงๆนี่ เอา2 ต่อ 1ไม่อยู่นะครับ แต่ว่าเลือดเราก็จะหมดแล้วเนี่ย จะฆ่ามันตายก่อนหรือเปล่า มาดูกันมาใครจะตายก่อนกัน แลกกันแลกกันไอ้น้องเหลืออีก1ตัวนะครับเข้ามาเลยเรียบร้อยกระจุยไป โอ้โหชนะมาได้แบบหวุดหวิดนี่ครับอีกเช่นเคย เรียกได้ว่า 3-4 รอบสุดท้ายนี่เราชนะมาแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะครับผมเลือดเราเหลือแค่ประมาณ78ล้านนะครับจาก311ล้าน ก็ถือว่าอาจจะลดไม่ได้เยอะที่สุดนะครับแต่ว่าโหดแน่นอนสำหรับแบบนี้โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ